สวัสดีค่ะอาบูชาร่างกายเทปนี้นะคะ เราจะพามาชมวิทยาการล่าสุดนะคะ ที่ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะ เวลาคนเราอายุมากขึ้นหรือว่าอะไรคือหน้าเรามันจะ sagging ลงใช่ปะกรอบหน้าตรงนี้มันก็จะหายไป มันมีได้ไม่กี่วิธีที่ทำได้ก็คืออ่าโอเค ยกกระชับใบหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนานาใช่ปะแต่วิธีที่นี่นะคะที่แปลกมากก็คือว่าเขาจะเอาฟิลเลอร์นะคะ เข้าไปเติมกรอบหน้าของเราให้มันแบบชัดขึ้นนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันปกติแล้วฟิลเลอร์มันก็แค่เหมือนแบบเราเข้าใจฟิลเลอร์มันก็เติมเต็มร่องตา แต่ว่าอันเนี้ยมันพิเศษมากคือว่าเขาจะเอาฟิลเลอร์เราอะฉีดตรงเนี้ยให้กรอบหน้าของเราแล้วมันชัดเจนขึ้นนะคะ
ก็เพราะว่าแก่ไงครับก็เลยต้องทำ
มึงก็ต้องทำค่ะวันเนี้ย
คืออันเนี้ยจะพาคุณชามาเปลี่ยนจากถุงโอเลี้ยงมาเป็นลูกโป่ง
โอเลี้ยงเลยนะกลัว
ไม่เคยเห็นนะไอ้ที่ดึงๆเนี่ย
เอาจริงหน้าบามีอายุเนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะคะ
ผิวเด็กแต่งตึงแบบตามวัย
ไม่ค่ะหย่อนหนึ่งแต่เดี๋ยววันนี้เราจะแบบลิฟต์ขึ้นไปส่วนเธอเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเบาๆก่อนเพราะว่าไม่เยอะวีลิฟต์ขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้ตรงนี้มันกรอบมันชัดขึ้น
เลเซอร์เหรอหรือไง
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นแบบคล้ายๆแบบทรีทเมนต์ที่ทำให้หน้ายกขึ้นเว้ย
อ๋อจริงเหรอ
แย่เพราะเธออาจจะไม่ต้องแบบเข้มข้นขนาดเขาเพราะด้วยอายุด้วยอะไร
เออเพราะว่าด้วยอายุเขายังน้อยแต่ของเธอจริงๆ
แต่หน้าแก่
แต่เขาว่าของเธอตัวโบท็อกเนี้ยแอบสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะ
ทำไม
เขาต้องสต็อกของไว้อะมากกว่าปีหนึ่งเลยนะเนี่ย
เพื่อ
มึงใช้วันนี้หมดแล้ว
พูดไปเรื่อยพูดเวอร์
จริงมึงใช้วันนี้หมดนี่ถ้าเกิดใครไปเห็นคุณชาข้างนอกถ้าเกิดตรงนี้เดินแล้วลากพื้นก็ไม่ต้อง
พูดเวอร์ บางคนบางคนอนมหยอดกดได้หน่อย
ไอ้นาหยอด
ไม่ได้ไปข้างในละอ่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อคุณหมอ
เจอคุณหมอทั้งสองท่านนะคะคุณหมอชื่ออะไรกันบ้างคะโทษทีค่ะ
หมอแอลค่ะ
และคุณหมอ
หมอเมฆครับ
โอเคค่ะจะถามว่าปกติแล้วฟิลเลอร์เนาะเราก็จะรู้ว่านางเอาไว้เติมเต็มต่างๆนานาใช่ไหมคะอันนี้คือแปลกมากคือจะเอาไว้ทำกรอบหน้าถ้าถ้าทำวิธีแบบนี้ต้องฉีดเข้าตรงไหนบ้าง
ถ้าเกิดการทำกรอบหน้าเราก็จะมีฉีดตามบริเวณแนว jawline ค่ะบริเวณ jawline เพื่อให้รูปหน้าเราเนี่ยมีกรอบกระชับขึ้นด้วย
อ่าฮะ อันนี้มีคนกังวลว่าสมมติว่าเราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปใช่ปะเราเราถ้าฉีดบริเวณเนี้ยแล้วหน้าเราจะกางขึ้นไหมคะ
อืม ไม่กางขึ้นเพราะว่าถ้าเราฉีดถูก plane เนี่ยเราจะทำให้หน้าเราดูกระชับขึ้นด้วยซ้ำ
ก็คือหยุดขึ้นมาตรงนี้ให้แบบมีช่องมี
อ่า
มีกำแพงระหว่างเหนียงกับหน้าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะให้คุณหมอดูดีกว่าว่าต้องแก้ตรงไหนบ้างนะคะ
เราก็จะเก็บแนวบริเวณนี้นะคะให้ดูกระชับขึ้น
อืม ใช้เยอะไหมคะคุณหมอปกติ
จอละ
ของคุณชาเนี่ยไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเรามีเทคนิคอืม
ใช่ครับ ก็คือเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Filler นะครับหรือตัวไฮยาเนี่ยที่มีโมเลกุลแรงยกสูงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนกับใช้หนึ่งหลอดแต่มันยกได้ทั้งหน้า
อืม
ยังไม่ถึงขั้นต้องแบบว่าสี่ห้าขวดถูกไหมฮะ
เราค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้ว เราแค่เปลี่ยนเอ่อเหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนมุมอะไรเงี้ยนิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับ
อืม
enhance จุดเดิม
อืม
อันไหนที่ของคุณชาติดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันเด่นขึ้น
อืม
ส่วนตรงไหนที่มันเป็นจุดด้อยเราก็พรางมันซะแค่นั้นเองครับ
โอเคไหนๆก็ไหนๆละให้ดูให้ลองให้แฟน consult หน่อยได้ไหมคะเพราะลักษณะเหนียงของนางนั้นก็คือเยอะค่ะลองค่ะ
ได้
contour ได้เหมือนกัน Jawline ได้เหมือนกัน อยากให้แบบกับเอ่อ masculine ความคมอ่าใช่
คมเหรอ ความคมของใบหน้าให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ก็จะเรียกว่าทางการแพทย์เรียกว่า masculine ดูหล่อได้
แต่เรื่องเหนียงนี่คือฟิลเลอร์เอาไม่ได้ถูกไหมคะจะต้องเป็นในส่วนของ
ใช่ ฉีดสลายใช่
fat หรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆไปใช่ปะ
ใช่
ใช่
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฝากคุณหมอด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน ขอบคุณนะคุณ
ได้เลยค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะตรง
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้เขาจะบันทึกรูปก่อน
ไหนดีคะ โอเคได้
before กับ after ออกมาแล้วก็จะกลายเป็นจากอายุสามสิบสี่จะเหลือ
before อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ยี่สิบสี่
ความชื่อคลินิก Luxury คือทุกอย่างคือเป็นทอง ว้าวนั่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
เขา
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
เฮ้ยดูเหมือนไอ้นี่เลยอะเตียงทำฟันเลย
ต้องเปลี่ยนเสื้อไหมคะ อ๋อคลุม
อ๋อต้องคุมแล้วนอนอ้าปากนะ <laughs> อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่คลินิกทำหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนอนก่อน
เข้าใจคำว่า Luxury ป่ะ ฉันชอบการที่คุณหมอสองคนมารุมหน้าฉันหนึ่งไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลั้วปากก่อนนะครับ
ไม่กลัวปากไม่ใช่ทำฟัน ถึงเตียงจะคลายมากก็ตาม
ชาดูกระจกอยากแก้ตรงไหนตรงไหนที่เราไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
ชอบว่าบริเวณเนี้ยที่ไม่ค่อยชอบ
ตรงนี้อก
มันควรจะวีขึ้นไปกว่านี้ใช่มัน
V โอเค Filler contour lift เนี่ยมันก็จะ ยกขึ้นอยู่แล้ว อาจจะปรับตรงมุมเอฟเฟกตรงนี้นิดนึง หน้ามันก็จะแบบ
ตึงขึ้น
พุ่งขึ้นเปลี่ยนมุมอ่า
อ่าได้ เป็นพุ่งๆไปแล้วกัน ถ้าถามถึงความบวมนิดนึงถูกว่าถ้ามีงานพรุ่งนี้เช้าต่อสามารถทำงานต่อได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ไม่ค่อยบวม
อือฮึ
แต่มันจะเป็นความฟูของผิวมากกว่า
คือเราจะรู้สึกเอง
ใช่ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันมีรอยขีดเล็กๆเราเปลี่ยนมุมนิดนึงเนี่ย
ถูก
หน้าก็ขึ้นแหละเอฟเฟกต์เปลี่ยนมุมหน้ามันจะสวยขึ้น
อืม อืม ที่นี่มีฉีดยาชาให้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบ
ใช่
ไม่ต้องแบบทรมานมากกับการนั้น อ่ะละ
เย็นอยู่เนาะ
ห้า
นี่ขนาดเราไม่ได้ฉีดเรายังเสียวเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวมันจะชาบริเวณเนี้ยชาเลย
เราเราทานข้าวต่อได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ตายแล้วเดี๋ยวกินกินชาบูไม่อร่อยนะ
อ๋อ แล้วปากไอ้นี่เลยนะ ปากล้นเลยนะ ไม่สามารถที่อมอะไรได้อ่ะแล้ว
จริงๆเขาเออเหรอ
เออ ปากล้นเลยนะ
ข้างเนี้ยโอเคเลยเนอะ
แต่ข้างนี้คือมันมีร่องมันร่องร่องใช่มันเกิดเพราะอะไรนะ
ข้างเนี้ยสวยใช่เหมือนเห็นร่อง อาจจะเป็น sleep line ก็ได้ครับ
sleep line คืออะไรคะ
บางคนนอนตะแคง
อ๋
อ๋
โดยที่ไม่รู้ตัว แล้ว
อ
อ
มันเกิด sleep line จริงๆนะ แต่เดี๋ยวพอยกเนี้ยมันจะ balance ขึ้น
อันนี้ใช้ยี่ห้ออะไรคะ
ใช้เป็น Restylane ครับ เป็นยี่ห้อที่มีมานานมากนะครับแล้วก็ใช้มาทางการแพทย์เนี่ยเกิน
อืม
ยี่สิบ กว่าปีแล้วถ้าเกิดเทียบทั่วโลกเนี่ยใช้เกินน่าจะ
อืม
สามสิบ ล้านครั้งแล้ว คือปลอดภัยมากๆ ตอนนี้อย่างที่บอกเมืองไทยเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวอย่างหนึ่งคือฟิลเลอร์ของปลอมเยอะมาก
ค่ะ ฟิลเลอร์ของปลอมส่งผลให้เรามีอะไรกับใบหน้าบ้างคะ
หนึ่งคือไม่ปลอดภัยครับมันทำให้เกิด
อืม
granuloma หรือเนื้อตายได้ ม่วงแล้วคล้ำเลยครับ
อุ้ย
คือถ้าเกิดฟิลเลอร์ของของปลอม
อืม
อย่าฉีด เพราะมันทำให้เนื้อเยื่อเรามันมันเสียถาวรได้
อืมอืมอ่ะถามคุณหมอก่อนว่าทำไมถึงเลือกใช้ยี่ห้อนี้
เพราะว่าหนึ่งคือยี่ห้อตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแรงยกสูง แรงยกคืออยากยกตรงไหนอะฉีดปุ๊บยก ฉีดไม่ต้องเยอะยก
อือฮึ อืม
ตัวนี้คือเหมาะกับการยกหน้าเพื่อเป็นการ lift contour โดยตรง
Counting down, it seems like hours.
Not enough.
ความมหัศจรรย์ของฟิลเลอร์คืออะไรรู้ไหมมันเห็นทันที เฮ้ยตรงนี้หายไปเลยจริง ปกติมันจะมีร่องตรงนี้อยู่
แล้วตรงเนี้ยฉีดปุ๊บนะหน้ามันถูกยกขึ้น
อือฮึ
ยกตรงนี้ด้วยที่คุณช่างกังวล
อืมใช่ เพราะมันจะมีที่เกาะของนางอยู่
ใช่ หน้ามือเหมือนจะเริ่มเท่ากันแล้วขอ
B
นิดนึง
อันนี้เป็นปกขั้นตอนปกตินะคะ ปกติเราใช้ฟิลเลอร์เสร็จแล้วคุณหมอจะต้องมานั่งบี้เนียน
เนี่ยคือนิดนึงมันก็เนียน smooth กับผิวแล้ว
ตอนนี้เขาคุณหมอกำลังจะลง jawline ให้แล้วนะคะ ก็คือฉีดบริเวณนี้เป็น
อันยังเหลืออยู่
contour เอาจริงปะสบายมากเลยไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่
ยกมายกตรงนี้มันก็จะตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่มันมีเขาเรียกว่าเส้นเอ็นยึดเกาะการติดตรงนี้มันทำให้ทุกอย่างมันโดนยกขึ้นไป
ดีกว่า อืม และไม่บวมเลย
ตรงนี้ต้องบอกยกสวยแล้วไม่บวม
ฝั่งนี้อาจจะต้องเยอะนิดนึงเพราะว่า
เยอะกว่าเออใช่
เพราะว่าฝั่งนี้หน้าตกกว่า
เห็นแล้วเหรอฮะ
เป็นไงบ้างคะใช่
เสร็จฮะ
เรียบร้อย คือเข้าไปตอนแรกมันจะแบบตึงๆนิดนึง
หนึ่งคนก็
แต่พอยาชามันมันทำงานปุ๊บอะมันก็จะเหมือนแบบหายไปแล้ว
ก็จะชาเลย
เออดูวีเลยเว้ยเฮ้ยนางวีขึ้น
อย่างนี้มันอยู่ได้นานไหมอะ
เอออยู่ได้นานไหมฮะ
อยู่ได้ปีครึ่งถึงสองปีเลย
โอ้ยสองปีเลยเหรอ
ใช่
เราก็ไม่ต้องมาเติมเพิ่มงี้เลยเหรอ
ถูกต้อง
happy ว่ะอุ้ยตัวเป็นวีไปเลยอะ happy
วีวีวีอยู่แล้วครับตรงนี้ยก
เออ
แล้วก็ไม่บาน
สวย
happy คือที่มันแบบบางคนอ่ะฉีดแล้วกลัวบานไง
ใช่มันไม่บาน ใช่หลายคนเข้าใจผิดว่าการเติมเต็มจะทำให้เราบานขึ้น อืม
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบคนที่กินแอลกอฮอล์บ่อยๆเงี้ยมันสลายไหม
ถ้ากินมากมากๆเลยนะเยอะๆอ่ะอาจจะสลายแต่ถ้าเกิด
มากขนาดไหน
อย่าให้กินจนรู้สึกว่าตัวเองร้อนใช่ต้องบอกงี้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดกินเมื่อไหร่แล้วรู้สึกว่าตัวเองร้อนแล้วเนี่ยแปลว่ามันน่าจะเยอะไปแล้ว
อาทิตย์หน้าลงคิวไว้เลยครับ
ได้ครับ
<laughs> ลงคิวทำทุกอาทิตย์
อยากรู้ว่าคนมีปัญหามากๆนี่คือยังไง
หน้าแห้งๆใช่เออผู้หญิงเนี่ยเขาจะปัญหาเยอะนะ
หนูอยากรู้ว่าใช้เยอะสุดต่อหนึ่งคนกี่ขวด
สิบกว่าก็มี
สิบกว่าขวดเลยเหรอ
ใช่
เขาฉีดทั้งตัวหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่สิแค่หน้า
เน้นหน้าแต่ว่าคนไข้ชอบเน้นหน้าเป็นหลักเพราะคนเขาเนื้อหายเยอะไง
อ๋อ
ใช่
อ๋อเขาต้องเติมเข้าไปเยอะๆดีกว่า
ทำตอนเนี้ย ใช่ทำตอนที่เรายังแข็งแรงอ่ะ
มาแก้ทีหลัง
ถูกต้อง
วุ่นวายเนอะเฮ้ยมันวีไปเลยอะ
เออมันหายเลย
เป็นไงแม่พูดมา
ดูดีขึ้นเนาะ
ได้อยู่นะมันดีเลยนะ
พูดมา เออ
มันคมชัดลึกอยู่นะเลย
กรอบหน้ามาตรงนี้มามาขอบพระคุณคุณหมอทั้งสอง
กรอบหน้ามา
ขอบคุณค่ะ
ท่านมาก
ครับ
happy มาก
ตอนนี้เรากำลังจะมาทำ V-Face
ใช่ทรีทเมนท์ที่ช่วยยกกระชับ
อ่าแต่ว่าจะเบากว่าอันนู้นเยอะนะเพราะอันนู้นก็เป็นการฉีดก็ก็มาทำแบบนี้ก็ได้ถ้าใครกลัวเข็มอ่ะเพราะอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะอยู่แต่ต้องทำบ่อยๆเนาะใช่ไหมครับ
ก็สองสัปดาห์ต่อครั้งค่ะ
ที่เขาบอกว่าเครื่องนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบน้องๆของเลเซอร์ใช่ไหมครับพี่
มันจะเป็นเครื่องยกกระชับใช้คลื่นความร้อนอ่าพลังงาน อาร์ เอฟ
อ๋อ
ใช่ โหมดที่เราใช้ก็จะมีสองโหมด โหมดแรกก็จะเป็นการดูดกระชับ
อืม
อ่าโหมดที่สองก็คือเป็นการจัดเรียงไขมัน
อันนี้เป็นการกระชับจังหวะการยิงก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้เออมันจะมีความแบบถี่กว่าอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆคือมันไม่เจ็บเลยมันสามารถนอนหลับได้เลยอะ
อันนี้นะคะเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะเป็นยี่ห้อที่ฉีดเมื่อกี้นะคะ มันจะมีตรงนี้นะคะสามารถสแกนได้นะคะ ก็คือมันจะสแกนแล้วมันก็จะไปเด้งที่เว็บนางว่าเป็นแบบของแท้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะฟิลเลอร์ของตัวเองเป็นของจริงหรือเปล่านะก็ดูง่ายๆมันก็จะมีอ่ะหนึ่งคือต้องมีเลข อย. นะคะสองก็คือต้องมี คิว อาร์ code ตรงนี้เอาไว้ไปไปไปสแกนที่สำคัญอย่าลืมนะคะเวลาถ้าฉีดฟิลเลอร์ปุ๊บเนี่ยจะต้องเห็นกล่องแล้วให้คุณหมอแกะออกมาก่อนที่เราจะฉีดเลยจะได้ดูว่าเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้จริงๆจ้ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะของเธอเป็นไงบ้างวะเมื่อกี้
มันก็เป็นแบบสบายนะเอาจริงๆมันก็หลับอะหลับได้เลยอะมันก็เป็นร้อนๆยิงปับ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 
ยิงเหรอยังยิงเหรอ
ใช่เป็นนางยิงนี่แหละ
แล้วตรงนี้ล่ะเป็นไงบ้างตอนเห็น
โอ้ยไม่ได้ถึงบอกไงคือถ้าใครกลัวเข็มใครไม่กล้าหรือแบบอยู่นอกถูกต้องหรือไม่งั้นอะคนที่เขาแบบอย่างเธอยังโอเคไงยังบางทีแบบคนที่เขาอยากอยากที่จะหน้าลิฟต์แต่เขากลัวเข็มอะเขาก็ไปทำอะไรนะ
อยู่นอก รอเมียข้างนอก อืม อืม อืม
อี วี Face อะไรอย่างงี้ก็ได้เออมันก็ง่ายๆ
อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ใช่แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยอ่ะเล่นใหญ่ก็ได้ผลดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวถ้าจะขึ้นรูป before after ให้ดูตรงนี้นะคะว่าก่อนและหลังมันมันเป็นไงมันบอกเลยว่ามันปังมากยังไงก็ใครมาที่นี่ก็นะคะก็เชิญที่
ว่าเป็นยังไงใช่ไหม
Luxury Clinic
เขามีหลายสาขาด้วยนะ
มีหลายสาขาสาขาไหนใกล้บ้านคุณก็ไปที่นั่นจะบอกเลยว่าหมอที่นี่เก่งและมือเบามากอ่ะสำหรับใครที่อยากมาทำหน้านะคะก็เชิญที่ Luxury Clinic เดี๋ยวชาจะขึ้นชื่อ
คอนแทคไว้ให้
contact ไว้ข้างล่างนี้ค่ะเป็นเพจของเขาเข้าไปดูได้เลยว่ามีกี่สาขามีหมอคนไหนบ้างใครหมุนเวียนกันมา
มีที่ไหนบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสามารถสอบถามราคาเขาได้นะก่อนที่จะทำอ่ะเออผ่านไลน์ได้เลย
ผ่าน line ผ่าน inbox ผ่านอะไรก่อนก็ได้ก็อยากว่า
แล้วก็อาจจะดูต่างๆนานาเดี๋ยวเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ลองดู
ใช่ โอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายกินข้าวก่อนหิวไปไหนอะ
แล้วก็เดินเข้าที่เดิมเดินเข้าที่เดิม
เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเขาอีกแล้วทำไมออกมา